สันทิกาสันตัง
สังคี สังฆา
ภราชา
พระ การ
กาชาติกา
ใจสังติกา
เท
เท
เส
เส
ตุธัมม
ตุธัมมั
ั
ง
ง
ตานุการ
อ นุกั ม
ที่มังคาชัง
อิมังปะ ชั ง
นิมนต์เจ้าค่ะ
พนมมือขึ้น ลุกรับกราบไหว้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้เกิดเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคหบดีผู้มั่งคั่ง แล้วจะได้โสดาบันเป็นเบื้องต้นได้อรหันต์เป็นเบื้องกลางและจะได้นิพพานเป็นเบื้องปลาย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังสักจังธัมโมโสตโพติติ ขอนอบน้อมในพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูผู้สอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายให้รู้ตามแม้เสด็จดับขันธ์ปริพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้า ถวายความเคารพพระครูสิริ นันทบรรหารเจ้าอาวาส วัดสันติวรารามหรือวัดดงไร่ เจ้าคณะอำเภอหนองหาน ถวายความเคารพพระครูพิทักษ์ธรรมรังสีเจ้าอาวาสสระแก้วเจ้าคณะตำบลบ้านเชียงเขตหนึ่ง
สองสอง
พระครูวชิระธรรมประยุทธ์ เจ้าอาวาสวัดเทพทานพร เจ้าคณะตำบลบ้านเชียงเขตสอง ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
สลับ สลับกัน
เจริญธรรมพระเถระพระมัชฌิมะพระนวกะทุกรูปทุกองค์ที่มาร่วมเข้าอยู่ปริวาสกรรม วัดป่าเลไลครั้งที่17ในครั้งนี้ เจริญพรท่านนายก สุเมธคำพิมาน พร้อมครอบครัวและรองนายกทุกท่านและทุกภาคส่วนกำนันวรินทร์ และทีมโฆษกพ่อเมตีและทุกโรงทาน ก๋วยเตี๋ยวโรงทาน แม่แอปเปิ้ล นั่นก็จะได้กล่าวสรรเสริญขอบคุณในช่วงท้ายณ โอกาสวันนี้จะได้จัดแสดงพระธรรมเทศนา ปรารภเหตุแห่งวันพระวันนี้ปรารภเหตุแห่ง งานเข้าอยู่ปริวาสกรรมของวัดป่าเลไลประจำปีที่เราจัดขึ้นทุกปีเพื่อเป็นการสรรเสริญ องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และเพื่อ สรรเสริญทุกดวงจิตดวงวิญญาณของอดีตเจ้าอาวาสทุกรูปทุกองค์ในอารามแห่งนี้และ สรรเสริญคุณบิดามารดา พ่อตู้แม่ตู้ ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา และก็บรรพบุรุษของเราที่ได้วายชนม์ไปแล้วทุกท่าน ณ วโรกาสวันนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เสวนาจะ พาลานัง ปัณฑิตานัญจะ เสวนา นั่นก็เป็นสุภาษิตโบราณที่กล่าวไว้ในทุกยุคทุกสมัย คบคนพาล พาลพาไปหาผี